สวัสดีครับ ร้านไทยสปายนะครับ วันนี้มาแนะนำประตูตรวจโลหะนะครับ แบบเดินผ่าน สามสิบสาม โซนนะครับ ว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากหน้าจอ แอล ซี ดี นะครับ บอกจำนวนคนนับและตั้งค่านะครับ การตั้งค่าเนี่ยจะต้องเข้ารหัสก่อนนะครับ เพื่อรักษาความปลอดภัยนะครับ ตัวนี้งานประกอบนะครับ จะประกอบง่ายนะครับ ใช้สกรู สี่ ตัวข้างละ สี่ ตัวก็ประกอบได้เลยนะฮะ วัสดุนะครับเป็น พี วี ซี กันน้ำนะครับ แล้วก็โครงสร้างเนี่ยเขาจะกันไฟลาม แล้วก็กันกันกระแทกกันสะเทือนนะฮะซึ่งตัวนี้นะครับเเป็นแบบ สามสิบสาม โซน และคุณสมบัติที่สำคัญนะครับของ สามสิบสาม โซนก็คือเดี๋ยวลองดูนะครับ อ่าเพื่อนๆเห็นไหมครับ จะเห็นว่าไฟ แอล อี ดี นะครับจะเตือนเมื่อจะเตือนตำแหน่งที่มีโลหะนะครับ สามสิบสาม โซนก็คือจะแบ่งโซนร่างกายของเราเป็น สามสิบสาม ส่วนนะครับ ไฟก็เลยเป็นช่วงสั้นๆ แต่ถ้าเป็นโซนที่ต่ำกว่านะครับ เช่นประตูแบบ หก โซน ก็จะแบ่งโซน แจ้งเตือนนะครับ เป็น หก โซน จะทำให้ไฟเนี่ยช่วงของไฟเตือนนะครับ มันจะยาวกว่านะครับ ดังนั้นยิ่งไฟดวงเล็กเนี่ยเรายิ่งเจอตำแหน่งของโลหะที่ซ่อนอยู่เร็วขึ้นนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมฮะ นอกจากนี้นะครับประตูแบบ สามสิบสาม โซนนะครับยังมีความเสถียรมากกว่าประตูที่จำนวนโซนน้อยนะครับ และก็ยังมีลูกเล่นที่ช่วยอำนวยความสะดวก ในการทำงานมากมายนะครับ เช่นตั้งค่าเสียงเตือนนะครับ จะให้เสียงดังยาวหรือว่าดังสั้นๆนะครับ หรือว่าจะเป็นโหมดสำเร็จรูปนะครับ ในประตูบางรุ่นนะครับ เราต้องมาปรับเองนะครับว่าจะให้ ระดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ ความไวเท่าไหร่ แต่ประตูรุ่นนี้นะครับเขาจะมีโหมดสำเร็จรูปนะครับ เช่นงานลักษณะนี้นะครับ เป็นงานเลี้ยงงานแสดงสินค้า เราตั้งเป็นโหมดสำเร็จรูปได้เลย หรือจะเป็นโรงเรียนโรงพยาบาล สนามบินไนท์คลับนะครับ เครื่องนี้นะครับมีโหมดสำเร็จรูปให้เลือกถึง สามสิบเอ็ด โหมดนะฮะ เรียกได้ว่าครอบคลุมทุกหน้างานเลยนะครับ อีกหนึ่งกรณีก็คือในกรณีที่เราใช้จำนวนประตูนะครับ หลาย ๆ บานคนจำนวนมหาศาลนะครับ เมื่อมีจำนวนประตูมากนะครับ มันจะส่งสัญญาณรบกวนกันนะครับ ตัวนี้เราสามารถ เปลี่ยนความถี่นะครับ เรียกว่าความถี่หลบกันนะครับ ในแต่ละบานนะครับ เรียกได้ว่า รุ่นนี้นะครับ ครบจบทุกฟังก์ชันนะครับ เหมาะกับทุกหน้างานนะครับ งานใหญ่งานละเอียดหรืองานเข้มงวดนะครับ เลือกรุ่นนี้นะครับ รับรองไม่ผิดหวังครับ